เรื่องมีอยู่ว่ามีช่วงที่มหาวิทยาลัยหยุดยาว เราตัดสินใจกลับบ้านก่อนเพื่อนร่วมห้องคนอื่นเลย ซึ่งตามนิสัยปกติของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพับผ้าห่มหรือจัดเตียงให้เรียบร้อยสักเท่าไหร่ ตื่นมายังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ แล้วตอนที่เรากลับบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เก็บห้องหรือเก็บที่นอนเลย แถมยังซักผ้าทิ้งไว้ที่ราวตากผ้าอีกต่างหาก พอหมดช่วงหยุดยาว เราก็กลับมาที่หอพักตามปกติ พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ ถึงกับต้องยืนงงไปเลย เพราะสภาพเตียงของเรา มันเรียบร้อยผิดหูผิดตามาก ผ้าปูเตียงถึงเต๊ะ ผ้าห่มก็พับไว้อย่างสวยงาม ส่วนผ้าที่เราซักตากไว้ก็ถูกเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยหมดจด ตอนนั้นเราก็คิดในใจว่าสงสัยเพื่อนคงเก็บให้แน่ๆ เลยหันไปถามเพื่อนที่ชื่อปาล์มว่า ปาล์มตอนเราไม่อยู่ได้มาเก็บเตียงให้เราหรือเปล่า ปาล์มก็ทำหน้างงๆและตอบกลับมาว่า เปล่านะ ไม่ได้ยุ่งเลย เราก็เลยหันไปถามเพื่อนอีกคนชื่อนัทคำตอบที่ได้ก็เหมือนกันคือ ไม่ได้เก็บเราเลยเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ้า ถ้าไม่ใช่เพื่อน แล้วใครกันที่มาพับผ้าห่มเก็บผ้าเข้าตู้ให้เรา ในเมื่อตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในห้องเลยสักคน พอเรามองหน้าเพื่อนแต่ละคนทุกคนก็ส่ายหัวพร้อมกัน เหมือนบอกว่าฉันไม่รู้เรื่อง เท่านั้นแหละ บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปทันที ความรู้สึกเย็นๆมันก็แผ่ซ่านขึ้นมา ถ้าไม่ใช่ฝีมือเพื่อน แล้วมันเป็นฝีมือของใครล่ะ ในเมื่อกุญแจห้องก็มีแค่พวกเราที่อยู่ตรงนี้ ด้วยความสงสัยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้น เราเลยรีบเดินไปที่เตียง แล้วสะบัดผ้าห่มออกอย่างแรง แล้วภาพที่เห็นก็ทำเอาเราแทบช็อก เพราะมีหนอนตัวอ้วนๆสีเขียวสดตัวใหญ่มาก นอนขดอยู่ในผ้าห่มของเราหนึ่งตัว วินาทีนั้นก็คิดเลยว่าใช่แน่ๆ เรื่องนี้ต้องไม่ใช่คนทำแน่ๆ เราหันไปถามเพื่อนย้ำอีกครั้งว่าพวกแกไม่ได้แกล้งเราแน่นะ ทุกคนก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้แกล้ง สรุปแล้วสิ่งที่เราเจอในวันนั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วใครกันที่เข้ามาเก็บห้องให้เรา ในใจตอนนั้นก็กลัวนะ แต่ก็แอบมีอีกใจหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเขา เพราะสมองมันคิดไปแล้วว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คนแน่ๆ แล้วใครจะสามารถเข้ามาในห้องที่ล็อกไว้ในตอนที่ทุกคนกลับบ้านกันหมดล่ะครับ คิดแล้วก็ยังขนลุกไม่หายเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ